สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมเอาคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ในเว็บ Quora ซึ่งในเว็บดังกล่าวก็มีชาวต่างชาติมาตั้งคำถามไว้ว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณชอบเกี่ยวกับประเทศไทย จากคำถามดังกล่าวก็มีชาวต่างชาติได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายเราจึงได้แปลและรวบรวมมาฝากเพื่อนๆกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันไม่เคยไปเมืองไทย แต่ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าทำไมฉันถึงอยากไปที่นั่นมากที่สุด และนั่นเป็นเพราะมันสวยงามใช่ ฉันรู้ว่ารูปภาพบนอินเทอร์เน็ตมักจะถูกแก้ไขปรับแต่ง แต่มันยังคงดูสวยงาม ทะเลดูสวยและเป็นสีฟ้า และธรรมชาติทั้งหมดก็ดูเขียวขจีและสมบูรณ์แบบ อีกทั้งวัฒนธรรม ทุกคนดูเป็นมิตรและชิลมาก อาหารไทยมีรสชาติที่จัดจ้านมาก และมีส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างรสหวาน เผ็ด และเค็ม และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ นี่เป็นคำถามที่ดีมาก สิ่งที่ฉันชอบคือคนไทย และชอบธรรมชาติมาก หากคุณไปต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์หรือเทศกาลเล่นน้ำของไทย จะได้เห็นความมันจริงๆ อาหารไทยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองข้ามได้ มันดีมากจริงๆ สุดท้ายผมชื่นชมคนไทยมากในการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทย แม้ค่านิยมจะเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ เชื่อฉันสิ ไม่มีที่ไหนเทียบได้กับประเทศไทย ความหมายของมันคือตัวอธิบาย ไทยหมายถึงดินแดนแห่งเสรี คุณจะไม่ทราบว่าจะคาดหวังอะไร เฉพาะเมื่อคุณอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา สองถึงสาม ปี และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันมาประเทศไทย วงเล็บกรุงเทพ เมื่อห้าปีที่แล้ว ฉันจำอะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับเมือง วัฒนธรรม สิ่งเลวร้ายที่นักเดินทางพบเจอ แต่ฉันจำผู้คนที่เป็นมิตรได้ อากาศอบอุ่นและชื้น พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น และฉันมีเหงื่อออกทุกวันที่นั่น และส่วนใหญ่ เพราะฉันทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ด เช่น ต้มยำ แน่นอนมันแตกต่างจากที่ฉันเคยทานกับการใช้กะทิสดๆ แต่ก็ยังชอบอยู่ ฉันมีแผนจะกลับไปไทยอีกครั้งในเร็วๆนี้ และอดใจรอที่จะลิ้มรสอาหารเหล่านั้นไม่ไหวแล้ว ขอบคุณสำหรับความทรงจำของประเทศไทย คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ใช่ ฉันชอบประเทศไทยเป็นอย่างมาก เป็นประเทศที่ฉันอาศัยอยู่เกือบทั้งชีวิต ยกเว้นประเทศบ้านเกิดของฉัน ฉันใช้เวลามากกว่า สาม ปีในประเทศไทยแล้ว ตั้งแต่ฉันอายุ ยี่สิบสี่ และจาก ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ฉันอยู่ที่ฝรั่งเศส มันไม่ใช่ทางเลือกจริงๆ เหตุผลหลักที่ฉันมาที่นี่ ก็เพราะราคาถูก ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเงิน สี่ร้อย ยูโรต่อเดือน และก็เพียงพอแล้ว เหตุผลที่สองว่าทำไมฉันอยู่ที่นี่ เพราะสังคมเปิดกว้างมาก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันรักอาหาร ผู้คน วัฒนธรรมทางพุทธศาสนา ความกตัญญู ดนตรี ฉันรักประเทศไทยมาก จนฉันสักที่ปลายแขนของฉัน เป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบที่คนไทยจำนวนมากใจดี สุภาพ เป็นมิตรและใจกว้าง คนไทยเงียบสงบและอดทน ฉันรักความงามของประเทศไทย ทั้งธรรมชาติและที่สร้างขึ้น ฉันชอบผู้หญิงไทยหลายมาก ฉันชอบอาหารไทยที่อร่อยและมีรสชาติจัด และผลไม้ทุกชนิด ฉันชอบที่ประเทศไทยมีราคาไม่แพง เมื่อเทียบกับยุโรปและสหรัฐอเมริกา ฉันชอบที่คนไทยสนุกเพลิดเพลิน ร่าเริง สนุกสนาน ปล่อยวาง ฉันชอบที่คนไทยอยู่กันเป็นครอบครัว พูดคุยกัน อบอุ่น ฉันชอบที่คนไทยยินดีต้อนรับและมีปรัชญาการใช้ชีวิต ฉันชอบที่ประเทศไทยยังคงรักษาวัฒนธรรมไทย แม้จะเกิดการต่อต้านการโจมตีของระบบทุนนิยมโลกก็ตาม และชาวต่างชาติท่านสุดท้ายได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สวัสดี ฉันสนใจหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย ผู้คน สภาพอากาศ บรรยากาศสบายๆ อาหาร ชายหาด ภูเขา ค่าครองชีพที่ต่ำกว่าประเทศบ้านเกิดของฉันมาก วงเล็บ ประเทศอังกฤษ กรุงเทพมีร้านอาหารและบาร์มากมาย ภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่ และที่อื่นๆในประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน และฉันชอบความจริงที่ว่าฉันสามารถดูทุกเกมฟุตบอลที่ทีมของฉันเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ในประเทศอังกฤษ ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขาชอบอะไรที่ดีที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทย ที่เราได้รวบรวมและแปลมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ